สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผม มาอัปเดตตารางเกี่ยวกับไทยลีกกันสักหน่อยเนาะไทยลีกกันสักหน่อยก็ เมื่อวานมีผลการแข่งขันรู้สึกว่ามีดราม่าด้วยไหมใช่ไหมคู่บุรีรัมย์กับขอนแก่นเป็นค่อนข้างจะมีดราม่าใบแดงด้วยเนาะบูลิงกิโดนใบแดงแล้วก็ดราม่าอุ้มเทียทรหลังเกมด้วยคือผมก็ไม่ได้ดูเต็มเกมเนาะก็เลยพูดถึงเรื่องของ รายละเอียดได้ไม่ มากเท่าไหร่เนาะทางการระหว่างเกมหลังเกมเป็นยังไงอันนี้ท่านผู้ชมคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วกันเนาะเพราะไม่ได้ดูเต็มเกมนะผมไม่ได้ดูเลยแล้วกันเอางี้เพราะว่าไปทำธุระอย่างอื่นก็เลยมาดูแค่ผลว่าอ๋อเฮ้ยเสมอ 0-0 อะไรอย่างเงี้ยแล้ว BG ก็เหมือนจะเฉือนเอาชนะทางด้านการท่าเรือมาด้วยเดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันกันคร่าวๆเนาะแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับผมสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่ชิงชัยในเรื่องของแชมป์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า บุรีรัมย์ก็ยังไม่สามารถที่การันตีชูถ้วย 100% เห็น ข่าวก่อนหน้านี้นะครับก็ทำในส่วนของทำเรื่องในการที่จะขอชูถ้วยในบ้านเนาะคือถ้าเมื่อวานชนะขอนแก่นได้3แต้มก็จะการันตีแล้วคือมี60คะแนนอ่ะ60คะแนนอัพอ่ะก็จะถือว่าการันตีละว่า60แต้มอัพก็จะการันตีแล้วว่าบุรีรัมย์จะชูถ้วย ในบ้านแบบว่า 100% อะไรอย่างเงี้ยเนาะในนัดถัดมาอะไรอย่างงี้ก็เนาะแต่เมื่อวานนะครับก็ยิงไม่ได้เนาะก็ฝืดนะครับทางด้านของ ต้องยก เครดิตให้กับ เจ้าบ้านอย่างขอนแก่นด้วยที่แบบว่า โอ้โห สามารถยันเอาเสมอได้นะครับผมแต่ในเกมก็ต้องบอกกันนะว่าในเกมในระหว่างเกมนอกสนามในสนามมันมีดราม่ามากมายอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูก็เลยแบบว่า <laughs> เนี่ยวิเคราะห์พูดในมุมผมไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมีเหตุการณ์อะไรบ้างอะไรยังไงเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับทั้งบุรีรัมย์ทั้ง BG นะฮะผ่านไปแล้ว27นัดนะครับผมก็เหลืออีก3นัด เพราะว่าถ้าจบลีกนะจบลีก ต้องแข่งครบประมาณ30นัดไม่ใช่ประมาณ30นัดนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงนัดที่27 28เหลือนัดที่28 29นะครับแล้วก็30นะครับตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม มี58แต้มยังปิ่มๆจะได้แชมป์แต่ ยังไม่การันตีเนาะส่วนทางด้านของ BG ก็ตามมาแต่ก็คะแนนห่างอยู่ห่าง7แต้มนะครับผมมี51คะแนนนั่นเองนะครับผม แต่3แต้มที่เหลือแต่3นัดที่เหลือสำคัญเป็นโค้งสุดท้ายมากๆผมคิดว่าสมมุตินะเรามาจำลองเหตุการณ์ว่าเกิดเป็นสถานการณ์ที่ lose case worst case นะ worst ภาษาอังกฤษเลยว่า worst case ที่แย่ที่สุดของบุรีรัมย์ ในกรณีที่แบบว่า สมมุตินะสมมุติอันนี้คือสมมุติสถานการณ์จำลองสถานการณ์มาว่า3นัดที่เหลือบุรีรัมย์เกิดแพ้รวดขึ้นมา เกิดแพ้รวดขึ้นมา เกิดแพ้รวดขึ้นมา ไม่ได้สักแต้มสมมุตินะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะว่ายังมีหนองบัวเฮ้ยเจอหนองบัวก็ไม่ง่ายนะเจอเชียงรายก็ไม่ง่าย เชียงรายก็มีประเด็นอะไรนะดราม่าเล็กๆดราม่าเล็กและเขาก็คิดว่าเขาก็สู้ ผมว่าเชียงรายบุกมาเยือนบุรีรัมย์ก็น่าจะสู้เต็มที่อยู่นะครับหนองบัวฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาลก็เอ้ยแข็งแข็งอยู่นะแข็งแข็งอยู่นะครับ แล้วนัดสุดท้ายเจอสุพรรณบุรีนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ สมมุติเอาอย่างนี้ว่าเป็นการจำลองนะจำลองว่าสมมุติว่าเกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่าบุรีรัมย์แพ้รวด58แต้มแล้วกลับกัน BG เกิดชนะรวด3นัดที่เหลือ9แต้ม โอ้ย9แต้มก็6 9แต้มก็60คะแนน เบียดแซง ในโค้งสุดท้ายจริงๆได้อยู่ นะ เบียดแซงได้อยู่ แต่ถ้ากรณีอีกซอฟมาอีกนิดนึงสมมุติว่าเสมอสมมุติว่าบุรีรัมย์เสมอ2นัด ได้60แต้ม อีกนัดหนึ่งแพ้ ก็ต้องมาวัดที่ประตูได้เสียสมมุติว่า ได้แต้มเท่ากับ BG สมมุตินะถ้าจบฤดูกาล3นัด ชนะ เสมอ2แพ้1สมมุตินะ ได้60แต้ม ส่วนทางด้านของ BG ได้9แต้มเต็มเป็น60เท่ากันก็ต้องมาดูที่ประตูได้เสียแต่ถ้ามาเทียบถ้า60คะแนน60แต้มเท่ากัน บุรีรัมย์ก็ยังได้เปรียบอยู่เพราะประตูได้เสียมากกว่า มากกว่าตอนนี้27ใช่ไหมโอ้ห่างจะยิงได้เยอะกว่า BG เยอะอยู่ นะครับผม มีเคสเดียวเท่านั้นมีเคสมีรู้ worst case ที่กรณีที่แย่ที่สุดในเคสที่กรณีที่ว่า3นัดที่เหลือบุรีรัมย์แพ้รวด หรือว่าแม้แต่เสมอ1นัดแพ้2สมมุติในกรณีที่แบบว่า บุรีรัมย์ แพ้2นัดแล้วเสมอ1นัดได้59แต้ม นะครับผม ทางด้านของ BG คือเงื่อนไขยากกว่า ถ้าดูตามนี้นะเงื่อนไขยากกว่าต้องชนะรวดไว้ก่อนชนะรวดแล้วก็ไปดูผลของ ทางด้านบุรีรัมย์ ซึ่งมันก็โอ้โหเงื่อนไขแบบนั้นก็มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นดราม่าชิงแชมป์ไทยลีก โค้งสุดท้ายนะ เอาอย่างนี้สรุปคืออย่างนี้ว่าบุรีรัมย์ต้องได้60แต้ม60แต้มถึงจะการันตีว่าเฮ้ย เนี่ย ตามไม่ทันละเพราะว่าแม็กซิมัมของ BG คือ60เท่านั้นนะครับผมเหลือ3นัดแล้วต้องชนะรวดด้วยนะ BG อ่ะชนะรวดได้60แต้มด้วยนะครับผมถึงได้ก็อย่างมากสุดก็คือได้9แต้มใช่ไหม9แต้มบวก51ก็เป็น60ของบุรีรัมย์ขอแค่อีก2แต้ม ขอแค่อีก2แต้มหรือว่าชนะแค่นัดเดียวชนะแค่นัดเดียว ก็คือการันตีแล้วซึ่ง ตอนการคาดการณ์ผมก็คือว่า เมื่อวาน น่าจะเก็บ3แต้มจากขอนแก่นได้แต่ไม่ง่ายแฮะว่ะ ไม่ง่ายแฮะ เก็บจาก ขอนแก่นไม่ง่ายครับบุกไปเล่นบ้านขอนแก่นโอ้โหแฟนบอลขอนแก่นก็เต็มสนามนะแต่ดราม่านี่ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ดูเอาอย่างนี้ดีกว่า เห็นไปแบบเฮ้ยมันมีดราม่าผมไปดูช่องจรัญเฮ้ยมันมีดราม่าอะไรกันวะเห็นช่องสยามสปอร์ตเขาคุยเรื่องประเด็นอุ้มธีราทรกันอยู่ว่าเฮ้ยมันมีประเด็นนอกดราม่านอกเกมนอกหลังจบเกมด้วยนะครับผมเห็นแวบๆเห็นในไฮไลท์โบลิงกิไปโขกใส่นักเตะต่างชาติของขอนแก่นมั้งแล้วก็โดนใบแดงไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะแสดงกิริยา อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายแม้แต่มันการออก action อย่างนั้นมันก็นะครับโดนใบแดงกรรมการก็สามารถที่จะ ควักใบแดงได้นะครับผม ในการออก action อะไรอย่างนั้นอ่ะ นะครับผม ตอนนี้ก็ ถามว่าเงื่อนไขของบุรีรัมย์ ยากไหมไม่ยากแต่ก็ เริ่มกดดันอยู่นะคือ ชนะแค่นัดเดียวอ่ะ1ใน3นัดเนี่ยชนะในนัดเดียวก็จะสามารถที่จะการันตีแชมป์ได้แล้ว แล้ว อ่ะมาดูโปรแกรมการแข่งขันของบุรีรัมย์ก่อน บุรีรัมย์3นัดที่เหลือในลีกนะครับ เดี๋ยวนัดต่อถัดไปพรุ่งนี้มั้ง พรุ่งนี้บุรีรัมย์จะเล่นบอลถ้วย โตโยต้าลีกคัพนะครับ quarter final หรือว่ารอบ4ทีมใช่ไหม โตโยต้าลีกคัพรีโวลีกคัพ บอลถ้วยนะครับเจอกับราชบุรีบุกไปเยือนมั้งเนี่ย 6:30 น.นะครับผม แล้วก็วันพุธ โอ้แข่งวันจันทร์แล้วมาโอ้วันพุธอีก โปรแกรมวันพุธอีกบุรีรัมย์จะเปิดบ้านเจอกับเชียงรายก็ผมว่าคู่นี้น่าจะ มันนะผมคิดว่าเชียงรายใส่เต็มแน่ คิดว่านะ ผมคิดว่าเชียงรายน่าจะใส่เต็มแน่ อาจจะ อัดอั้นมาแบบว่า ไม่ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอล ACL เว้ยขอ วันนี้จะขอเป็นแบบว่า นัดนี้จะเป็นหอกข้างแคร่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า จะขอใส่เต็มที่นะครับแต่ผมถ้ามองในมุมของสีสันฟุตบอลคิดว่าน่าจะสนุกสู้กันน่าจะสนุกครับ บุรีรัมย์กับ เชียงรายในโค้งสุดท้ายนะ นะครับผม แต่เล่นในบ้านบุรีรัมย์ก็จะได้เปรียบหน่อยนะฮะแล้วก็นัดต่อมาจะบุกไปเยือนหนองบัว ช่วงนี้ก็ฟอร์มฮอตฮิตอยู่นะฮะ ก็อาจจะแข็งเหมือน ไม่ง่ายเหมือนเจอขอนแก่นนะ เจอขอนแก่นนี่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะนะครับผม นัดสุดท้ายเจอสุพรรณบุรี เดี๋ยวนะสุพรรณบุรีต้องหนีตกชั้นหรือเปล่า ป้าสุพรรณบุรีก็ยอมไม่ได้ครับสุพรรณบุรีก็โอ้โหเป็นเหมือนหมาจนตรอกนะ เป็นแบบ โอ้โหถ้าทีมที่แบบว่าหนีตกชั้นเนี่ยน่ากลัวนะ คิดว่าอย่างสุพรรณบุรีอย่างเงี้ย สุพรรณบุรีนี่คือต้องดูว่าอ๋อยังเหลืออีก5นัด ยังลุ้นได้อยู่ ต้องดูว่า พอเล่นครบ ยังเหลืออีก5นัดต้องดูว่าสุพรรณบุรีอ่ะ พอตอนไปเจอบุรีรัมย์นัดสุดท้ายอ่ะแต้มเป็นยังไง เนี่ย โคราช สมุทรปราการนี่เหลือไม่สมุทรปราการนี่ ก็อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อย ในเนี่ยโซนเนี้ยราชบุรี โคราช สุพรรณบุรี แม้แต่ สมุทรปราการเนี่ยโอ้โหอันนี้ลุ้นหนีตกชั้นมันเลย นะสุพรรณบุรีก็น่าจะแบบว่าไม่น่าจะใส่เต็มอยู่ สุพรรณบุรีน่าจะใส่เต็มอยู่เพราะว่านัดสุดท้ายแบบว่ามันต้องหนีไงหนีตายไงใช่ไหม หนีตาย นะครับผม เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวนะ ฟึบ แป๊บหนึ่งนะเอาไหนวะ ฟึบ หนีตาย นัดสุดท้ายบุรีรัมย์ก็ไม่ง่ายบุกไปเยือนสุพรรณด้วย ดูเหมือนบุรีรัมย์จะง่ายนะ จะง่ายแต่ไม่ง่ายแฮะ เฮ้ยสนุกนะสนุกผมว่าโค้งสุดท้ายนี่สนุกนะโอ้ถ้าท่านผู้ชมคิดดูสมมุติว่า ถ้าสมมุตินะถ้าเป็นเคสที่รูทเคสถ้าผมจำลองเหตุการณ์ว่าบุรีรัมย์ เกิดแพ้ขึ้นมา2นัดอะ แพ้สมมุติว่าแพ้ขึ้นมา2นัดแล้วเสมอแค่นัดเดียวอะไรเงี้ย หรือว่าแม้แต่แพ้รวดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเสมอทุกนัดก็การันตีได้อยู่ เอาแค่เสมออีก2นัดอ่ะ ก็แชมป์หรือว่าชนะ1นัดก็แชมป์ทำยังไงก็ได้อ่ะตอนนี้บุรีรัมย์ทำยังไงก็ได้อ่ะ ต้อง ให้ได้คะแนน60แต้มขึ้นไปไม่ว่าจะเสมอ2นัดหรือว่าชนะนัดเดียวไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็จะการันตีไปเลยได้แชมป์ แต่ถามว่านัดที่เจอเชียงรายจะได้ชูถ้วยในบ้านไหม ก็ไม่การันตีนะ ถามว่าเชียงรายจะยอมให้บุรีรัมย์ชูถ้วยในบ้านหรือเปล่าอันนี้ก็สนุก อันนี้ก็ มันจะดราม่าหรือเปล่า จะดราม่าเหมือนปี 2019 หรือเปล่า ที่เชียงรายเฉือน ได้แชมป์ ตอนนั้นน่ะ เฉือนได้แชมป์ตอนนั้นน่ะบุรีรัมย์ชวดแชมป์แบบว่า น่าเสียดายสุดๆนัดนั้นรู้สึกว่าเชียงรายบุรีรัมย์บุกไปเยือนเชียงใหม่มั้งเชียงใหม่ FC หรือเปล่า เชียงใหม่ FC เขาก็ตกชั้นไปแล้วนะแต่สู้สุดใจจนตีเสมอได้มั้ง ตีเสมอได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เชียงใหม่ตอนแรกอะ โมเมนตัมเทมาทางบุรีรัมย์มั้งนั่นอะที่ดูกัน2จออะปี 2019อะ แล้วท้ายเกมอะไรสักอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเชียงใหม่ตีเสมอได้ทำให้แต้มบุรีรัมย์ไม่พอแล้วก็ลุ้นแล้วก็ฝั่งเชียงรายก็ลุ้นอยู่ ตอนแรกเหมือนเชียงรายก็เหมือนจะเสียเปรียบนะก็คือโดนสุพรรณบุรีนำนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นก็โดนยิงตีเสมอแล้วก็ยิงแซงมา ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มาลุ้นแล้วเกมในส่วนของเชียงรายจบไปก่อนแล้วท้ายเกมบุรีรัมย์ยังไม่จบ แล้วเขาก็ดูผลกันลุ้นกัน <laughs> เชียงรายอาจจะเป็นหอกข้างแคร่ก็ได้นะ โอ้มันนะผมว่ามันจะดราม่าสุดๆมันอาจจะเป็นสตอรี่นะครับ ถามว่าเหมือนจะไม่กดดันนะแต่ผมว่าก็กดดันอยู่นะสำหรับบุรีรัมย์นะอาจจะเป็น เขาเรียกว่า2แต้มเนี่ย2แต้มหรือว่า3แต้มเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องได้2แต้มอ่ะผมว่ากดดันอยู่นะ เจอทีม เชียงรายอย่างเงี้ยผมว่ามีสตอรี่ เชียงรายคิดว่าน่าจะใส่เต็มเหมือนกันนะครับแต่หนองบัวนี่ผมคิดว่าด้วยฟอร์มของเขาเขาก็อยากจะเอาชนะบุรีรัมย์นะ ผมคิดว่าทุกทีมใส่เต็มหมดนะครับผมสุพรรณบุรีก็หนีตายนั่นสุดท้ายสุพรรณบุรีก็หนีตายอีกโอ้ ตอนแรกก็ดูเฮ้ย ถ้าดูตามทฤษฎีตามทฤษฎีแล้วกันตามทฤษฎีเหมือนง่ายแต่ภาคปฏิบัติมันไม่ใช่อย่างที่คิดแฮะ มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะอ่ะแล้ว เรามาดูฝั่งของ BG บ้างเดี๋ยววะ BG ว่าโปรแกรม3นัดที่เหลือเป็นยังไงบ้าง3นัดที่เหลือของ BG นะครับ นัดวันพุธจะเจอกับเปิดบ้านเจอประจวบได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้าน แล้วนัด วันอาทิตย์ หน้า เปิดบ้านเจอโคราช เล่นในบ้าน2นัด ก็ได้เปรียบอยู่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะพักเบรกในการเล่น AFC Champions League AFC Champions League ก่อนนะครับก็จะมีโปรแกรม BG ก็จะไปเล่น AFC Champions League ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 นัดนะครับผม6นัดแล้วนัดสุดท้ายมาปิดจ็อบ เจอกับเจอชลบุรีก็ไม่ง่ายแฮะ เจอชลบุรีก็ไม่ง่ายนะครับผม อ่ะ ก็ขึ้นอยู่คืออย่างเงี้ย BG ต้องชนะ นัดต่อนัดไปก่อน นะนัดต่อนัดไปก่อนแล้วก็ไปลุ้นบุรีรัมย์ว่าเฮ้ยนัดนี้ ต้องไม่ชนะ ต้องแช่งให้บุรีรัมย์แพ้ ไม่มีแต้มอย่างเงี้ย ถ้าแพ้2นัดนี้ก็คือลำบากละ นัดสุดท้ายนี่คือกดดันเลยนะต้องชนะอย่างเดียวเลย นะ โอ้มันจะดราม่ามากๆเลยนะผมว่าโค้งสุดท้ายนี้เหมือนจะง่ายไม่ง่ายให้สำหรับบุรีรัมย์นะ นะครับ วิเคราะห์นะแบบว่าเอาแบบ worst case worst case ป่ะ worst case คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ตอนนี้โจทย์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้คะแนน3นัดที่เหลือเนี่ยให้มันได้60แต้มนี่จะแบบว่าได้ชูถ้วย แล้วนัดที่จะ ทำเรื่องไปเห็นได้ข่าวว่าทำเรื่องไปจะชูถ้วยในบ้านเนี่ยน่าจะนัดที่เจอกับเชียงราย นี่แหละ ว่า เชียงรายจะยอมไหม เชียงรายจะยอมให้บุรีรัมย์ชูถ้วยในบ้านหรือไม่ มันแน่นอนแหละนะครับโอ้โห โค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะ เราต้องมาขยี้ประเด็นนี้หน่อย มันรู้สึกว่ามันจะเร้าใจนะครับต้องบอกเลยว่า เร้าใจแน่นอน คือถ้าบุรีรัมย์ชนะขอนแก่นบุกไปชนะขอนแก่น3แต้มคือจบแล้วจบตรงนั้นแล้วแต่ตอนนี้มันไม่จบไงมันไม่จบตรงที่ว่าเสมอขอนแก่น <laughs> นะครับผมเสมอขอนแก่น อันนี้ BG ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก่อนว่าเอ้ยขอมุ่งมั่นที่จะเก็บแต้มที่เหลือ3นัดที่เหลือก่อนส่วนนัดที่ส่วนแล้วก็ไปลุ้นภาวนาบุรีรัมย์เอาว่าเฮ้ยอย่าชนะนะเว้ยอย่าชนะนะเว้ยแพ้ขอให้แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย โอ้ถ้า BG พลิกสถานการณ์มาได้นี่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งฤดูกาลที่ จะเป็นที่เล่าขานไปอีก เป็นที่เล่าขานเหมือนตอนปี 2019 ที่ เชียงรายกับบุรีรัมย์ชิงแชมป์ ลีกกันจนถึงนัดสุดท้ายเฮือกสุดท้ายจริงๆ เนาะโอ้โห มันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมอ่ะติดตามชมนะ อาทิตย์หน้านะโอ้โห ถ้านัดเจอเชียงราย ถ้านัดเจอเชียงรายบุรีรัมย์ไม่สามารถเอาชนะได้ เสมอก็ยังได้59แต้มก็ยังพอลุ้นอยู่ แล้วก็ต้องดูด้วยแต่ถ้าสมมุติอีกเคสหนึ่งถ้า BG เพียงแค่แพ้หรือเสมอก็จบนะครับจบเลย เพียงแค่แพ้หรือเสมอยังไงก็ไม่ทัน เพียงแค่แพ้หรือเสมอยังไงก็ไม่ทัน นะครับ ก็ต้องรอดูก็มันจะมีอยู่2ปัจจัยเนาะ2ปัจจัยร่วมกันเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูนะมันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมโอเคครับสวัสดีครับ